วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องรับรองพิเศษ สองศูนย์สอง ชั้น สอง อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา ประธานวุฒิสภา มอบหมายให้นายนิรัตน์ อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ให้การรับรองนายดูมิงกุส เดเกอร์ เอากุสตู ประธานคณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศ กลาโหม และความมั่นคง รัฐสภาสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์-เลสเต ที่มาเข้าเยี่ยมคารวะ ในโอกาสนำคณะเดินทางเยือนประเทศไทย ในโอกาสนี้ รองศาสตราจารย์แล ดิลกวิทยรัตน์ ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการด้านต่างประเทศ นายพรชัย วิทยาเลิศพันธ์ รองเลขานุการคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ นายกมล สุขสมบัติ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ และนายสมภาร พลศักดิ์ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ร่วมให้การรับรอง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในบทบาทการทูตรัฐสภา รวมถึงการแลกเปลี่ยนการเยือน และส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือในระดับนิติบัญญัติเพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้ ฝ่ายไทยแสดงความยินดีที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์-เลสเต จะได้รับการรับรองเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการ ในการประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด